โยโยโย สวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝากพักยกเจ็ดสิบเจ็ดในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารครับคลิปแรกจะเป็นสามคู่บุนเดสลีกาเยอรมันทั้งหมดเลยครับแต่เริ่มที่เวลาเที่ยงคืนครึ่งเบรเมนจะเปิดบ้านเจอกับอาเบไลซิกเบรเมนสิบห้าแต้มจากการชนะสี่เสมอสามแพ้แปดนะครับเกมล่าสุดบุกไปเสมอกรักบักมาสองต่อสองครับแกนหลักก็เหมือนเดิมครับเลโอนาร์โดบริตเทนคอตโรมาโนชมิดคู่หน้าเป็นมาวินดุชเล่นกับราเฟลบอเร่กองหน้าชาวโคลัมเบียนะครับเจอกับไลซิกสามสิบสองแต้มจากการชนะสิบเสมอสองแพ้สามครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะฮอฟเฟนไฮม์มา สามหนึ่ง นะครับวิลลี่ออบานกับดานิโอโมยังเจ็บแต่ว่าแกนหลักที่เหลือพร้อมลงเล่นนะครับคริสตอฟบอมการ์ดเนอร์มีซาบี้ซีมอนยูซุปโพเซนลุยสโอเปนดาครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันไลซิกเอาชนะ สองหนึ่ง ทั้งเหย้าและเยือนนะครับคู่นี้ก่อนเกมไลซิกบุกมาเป็นต่อคือคู่นี้พี่เจตมองว่าไลซิกเครื่องติดแล้วนะครับเล่นดีทั้งเหย้าและเยือนนะครับดูแล้วไม่น่ารอดสำหรับเบรเมนครับวัดใจไลซิกจะบุกมาเบียดชนะเก็บสามแต้มเลยนะครับขยับไปที่เวลาตีสองครึ่งไปดูโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับจะเปิดบ้านเจอกับไมนซ์ดอร์ทมุนด์ยี่สิบหกแต้มจากการชนะเจ็ดเสมอห้าแพ้สามเกมล่าสุดบุกเสมอเอาส์บวกมา หนึ่งหนึ่ง นะครับสภาพทีมเนี่ยไม่มีคาริมอเดเยมี่กับยูซุฟามูโกโก้เหมือนเดิมนะครับด้านกลางก็เอมเรชานแนวรุกดอนเยลมาเล่นมาโก้รอยส์กองหน้าก็เป็นนิคลาสฟูคลุกเหมือนเดิมครับเจอกับไมค์มีแค่เก้าแต้มจากการชนะหนึ่งเสมอหกแพ้ไปถึงแปดเกมล่าสุดก็แพ้คาบ้านให้กับไฮเดนไฮม์ทีมน้องใหม่ไป ศูนย์หนึ่ง อีกนะครับโจชัวกุยโลโวกุยยังเจ็บลงไม่ได้ครับทีนี้ตัวเลือกแนวรุกจริงๆมันก็เยอะนะครับอีจาซุงมาโกริตเตอร์คาริมโอนีซีโวโจนาธานเบอร์คาร์ดเป็นตัวเลือกครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันจบ สองสอง บ้านดอร์ทมุนด์เกมบ้านไมนซ์นี่ดอร์ทมุนด์บุกชนะ สองหนึ่ง คู่นี้ก่อนเกมดอร์ทมุนด์เป็นต่อแน่ครับคือจะว่าไปดอร์ทมุนด์ก็อยู่ในช่วงเป๋เหมือนกันนะครับไม่ชนะมาห้านัดติดต่อกันทุกรายการแต่ว่าไมนซ์แย่กว่าเอาง่ายๆว่ามีแค่เก้าแต้มนะครับแล้วฤดูกาลนี้แพ้เยอะด้วยครับวัดใจดอร์ทมุนด์ดีกว่าครับแย่กับแย่ช่วงนี้มาเจอกันดอร์ทมุนด์จะคืนฟอร์มครับเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูหรืออาจจะมากกว่านั้นครับ ปิดท้ายตีสองครึ่งอีกคู่หนึ่งไปดูฮอฟเฟนไฮม์จะเปิดบ้านเจอทีมบ๊วยอย่างดาร์มสตัดฮอฟเฟนไฮม์ยี่สิบสามแต้มจากการชนะเจ็ดเสมอสองแพ้หกเกมล่าสุดบุกไปแพ้ไลป์ซิกมาหนึ่งต่อสามนะครับเมื่อกิมเบริชากับวอลเวกฮอตยังเจ็บแดนกลางเป็นกรีชาพรอมเมลครับแนวรุกนำโดยมารุสบูเตอร์อังเดคามาริกกองหน้าก็ต้องใช้อีลัสเบบูนะครับเจอกับดาร์มสตัดจมบวยมีเก้าแต้มจากการชนะสองเสมอสามแพ้ไปถึงสิบเกมล่าสุดก็แพ้คาบ้านให้กับบัวบวกไปศูนย์ต่อหนึ่งนะครับคริสตอฟซิมเมอร์แมนยังเจ็บครับสามประสานแนวรุกเป็นลูก้าเฟเฟอร์มาเทียสฮอนซักแล้วก็ทิมชาเก้ครับเจอผลล่าสุดต้องย้อนไปเจ็ดฤดูกาลก่อนฮอฟเฟนไฮม์เปิดบ้านชนะ สองศูนย์ นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขาก็มองฮอฟเฟนไฮม์เป็นต่อแน่ครับฮอฟเฟนไฮม์ก็เริ่มเป๋เหมือนกันนะครับแพ้สองจากสามเกมแม่แต่ว่าโชคดีมาเจอดาร์มสตัดทีมบ๊วยก็ไม่เอาอะไรเลยเหมือนกันนะครับไม่ชนะมาแปดนัดแพ้มาสามเกมติดในลีกดูแล้ว วัดใจฮอฟเฟนไฮม์คืนฟอร์มครับจะเปิดบ้านเบียดชนะเก็บสามแต้มนะครับสรุปสามคู่ชอบบอลเหนือกว่าหมดเลยครับ อาร์ บี ไลป์ซิก โบรุสเซียดอร์ทมุนด์และฮอฟเฟนไฮม์ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ